เดี๋ยววันนี้พี่ฝนจะพาทุกคนมาเล่นด่านรถไฟกันต่อดีกว่า
ก่อนจะไปด่านรถไฟพี่ฝน
ไม่หรอ
ข้างๆใครมานะ
ข้างๆไหนอ่ะ
ข้างๆปุ๊กปิ๊กกับพี่ฝนนะ
ข้างๆปุ๊กปิ๊กพี่ฝนฮะปุ๊กปิ๊กนายพาใครมากันแน่เนี่ย
<laughs>
วอลล่อแบบนี้ใครกันแน่บอกมาเลยนะ
แนะนำตัวหน่อยสิ
ลอล่าเองนะคะ
ฮะลอล่างั้นเหรอ
โอ้ลอล่ามาเล่นกับพวกเราด้วยดีจังเลยอ่ะดีใจชะมัดเลยนะเนี่ย
กว่าฉันจะพามาได้นานมากเลย
โอ้สุดยอดไปเลยลอล่ายินดีที่มาเล่นด้วยกันนะมาเร็วเข้าตามมานะตามมา
<laughs> ตามมาทางนี้เลยนะลอล่าเดี๋ยวฉันจะพาขึ้นรถ
พาขึ้นรถอะไรเหรอปุ๊กปิ๊กพี่ฝนพี่เอก
รถไฟไงจ๊ะ
รถไฟเหรอ
ใช่แล้วล่ะลอล่ารถไฟเนี่ยเราสามารถนั่ง2 3หรือว่านั่งคนเดียวก็ได้นี่แบบนี้ปึ๊บ
นี่ทุกคนมาเร็วเข้าตอนนี้พี่ฝนมีรถไฟสีเลนสโบมาใหม่ด้วยละขอบอก
นำไปได้เลยพี่ฝนเดี๋ยวฉันจะพาลอล่าไปเอง
โอ้โหปุ๊กปิ๊กขับให้ดีนะ
ไม่ต้องกลัวนะมือฉันนี้แล้ว <laughs>
ปุ๊กปิ๊กอย่าขับเร็วมากนะลอล่ากลัวนะ
ไม่เป็นไรลอล่าตรงนี้ต้องเร่งเครื่องขึ้นมานิดนึงนะ
เออปุ๊กปิ๊กนายกำลังจะแซงฉันแล้วนะเนี่ย
แงอยู่แล้วนี่ต้องรีบแซงพี่ฝนกันเราจะไปก่อน
รถไฟของพี่ฝนมันจึกจักจึกจักปูดปูน
ว้าย
ลอล่าหล่นลงไปแล้วนะคะ
โอ้ยพี่เอกก็หล่นตามลงมาเหมือนกันนะ
งั้นไม่เป็นไรตามมาหน้าตามมางั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าสงสัยเราจะต้องไปกันคนละคันหรือเปล่า
เดี๋ยวพี่เอกไปคันนี้ดีกว่า
โอ้แซงหน้าไปแล้วอ่ะ
วู้ฮู้
โอ้แล้วปุ๊กปิ๊กกับลอล่าไปไหนแล้ว
ฉันมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนข้างหน้านั่นอะไรเนี่ย
ข้างหน้านั่นทางเข้าลอล่านี่นะ
นั่นลอล่าเหรอคะ
ใช่แล้วละลอล่า
แล้วเดี๋ยวก่อนลอล่าของพวกเราหายไปไหนแล้ว
เอ๊หรือว่ารถลอล่าจะขัดข้องอะนะ
ปุ๊กปิ๊กนายไม่ได้พาลอล่ามาด้วยเหรอ
เมื่อกี้ตามมาด้วยกันนะ
อ๋อนั่นไงพี่ฝนเห็นลอล่าแล้ว
โอ้อยู่ตรงปูนเลยพี่ฝน
ทุกคนไปไหนกันหมดแล้วคะลอล่ายังอยู่บนรางรถไฟเลยล่ะค่ะ
ตรงเข้ามาเลยนะลอล่าไม่ต้องกลัว
แต่ว่ารถไฟของลอล่าขับเร็วมากเลยนะคะ
มีที่เบรกอัตโนมัติโอ้โห
โอ้โหเดี๋ยว โอ้โหมาซะเร็วเลย
โอ้ยเป็นไงมั่งอาจารย์ลอล่า
สนุกดีนะคะ
สนุกดีใช่ไหมล่ะพี่ฝน
ฮะว่าไงเหรอปุ๊กปิ๊ก
เราพาไปเล่นด่านอื่นกันดีกว่า
ไปเล่นด่านไหนกันเหรอ
ด่านนั้นไง
ด่านนั้นอ๋อฉันรู้แล้ว เราไปด่านอันนี้กันดีกว่าขับรถไฟไปในนรก
นรกเลยเหรอ
โอ้ดูท่าทางจะร้อนมากเลยนะเนี่ย
พี่เอกว่าแค่ภูเขาไฟก็พอแล้วมั้ง
ขับรถไฟไปภูเขาไฟงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋องั้นเอาอย่างนี้เราจะต้องพาลอร่าไปด้วย
มาพี่ฝนนั่งกับพี่เอกเล่นดีๆดิ
เราจะต้องมีท่าทางกันสักหน่อยทุกคน
นี่ต้องวอร์มร่างกายก่อนจะลงเฮ้อ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ฮึบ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 
โอ้อยากจะบอกว่าเส้นทางข้างหน้าช่างยาวไกลเหลือเกิน ไม่ฮึบฉืบ
พี่เอกก็ทำได้เห็นว่า
พี่ฝนก็ทำได้เหมือนกันแต่ในชีวิตจริงห้ามทำนะทุกคน
ทำก็หล่นลงไป <laughs>
เดี๋ยวก่อนนะนั่นลอล่าดูท่าทางจะกลัวเหมือนกันนะเนี่ย
ลอล่าไม่ต้องกลัวนะนั่งดีๆนะฉันจะขับไปดีๆนะ
พี่เอกนั่งให้มันดีๆหน่อยไม่ได้เหรอ
เออเพจก็อยากปีนขึ้นไปดูอ่ะ
ลอล่าไม่ได้กลัวค่ะลอล่าแค่อยากดูว่าข้างหน้ามีอะไรบ้างแค่นั้นเองนะคะ
งั้นเราก็เร่งไปเลยดีไหมพี่ฝน
งั้นพวกเราเร่งความเร็วไปเลยดีกว่าเพราะว่าพี่ฝนก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าข้างในภูเขาไฟอะนะมีอะไรบ้าง
แน่แล้วฉันจะตามไปแล้วนะปรังขอแซงหน่อยขอแซงหน่อย
ลอล่ากำลังจะแซงพี่ฝนไปแล้วนะคะ
เป็นไงล่ะพวกพี่ขับเก่งใช่ไหมล่ะลอล่า
ขับเก่งมากเลยปุ๊กปิ๊กขับให้มันดีๆนะ
เฮ้ยเดี๋ยวข้างหน้าทางโค้งชะลอนิดนึง
ฮึบจืบ เดี๋ยวก่อนโอ้ ข้างหน้าเหมือนกับว่ามีเส้นทางอะไรบางอย่างได้เหรอทุกคน
เออกระโดดมันมากเลยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
ฮะ
มีอุโมงค์ลับ
อุโมงค์ลับเหรอพี่ฝน
ใช่แล้วนี่ไงอุโมงค์ลับจริงๆด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่เราอยู่ในโดราเอมอนหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะใช่นะเนี่ยหรือว่าเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางว้าไปไหนหรือเปล่า
เขาเรียกอุโมงค์กาลเวลา
เอาเหรอ <laughs> โอ้โห สีแสบตา
ไปลอล่าเดี๋ยวฉันจะพานำหน้าไปนะ
แต่ว่าลอล่าอยากให้มันเบาๆหน่อยค่ะลอล่าเริ่มกลัวแล้วนะคะ
ไม่ต้องกลัวไปหรอกนะลอล่าดูสองคนนั่นดีขับไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะ
เอามาเร็วเข้าข้างหน้าดูเหมือนว่าจะมีเส้นทางอีกยาวไกลเลยนะเนี่ย
พี่ฝนลมมันตีหน้า
ลมมันตีหน้าสั่นเลยทุกคน
นะนะ
เดี๋ยวก่อนนะโอ้
<laughs>
โอ้โอ้ข้างหน้าแบบยาวไกลมากแถมสูงมากเลยนะเนี่ย
วู้
โอ้พวกปิ๊งนายแซงฉันไปแล้วเหรอ
ฉันจะรีบพาลอล่าไปดูข้างหน้าไง
เดี๋ยวก่อนนะเขาบอกว่าในนี้จะมีลาวา
โอ้โหย
โอ้โหพวกเราขับรถเร็วเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยแย่แล้วตกรางอ่ะ
โอ้โหตกมายาวไกลยังพอไปได้อยู่
เออพี่ฝนเพกว่าวิ่งมา300มันคงเร็วเกินไปอ่ะ
สงสัยจะเร็วเกินไปจริงๆทุกคน
เฮ้ยงั้นเราคงต้องใช้รถส่วนตัวแล้วละมั้ง
ไปกันคนละคันงั้นเหรอ
ไปคนละคันแต่เกาะเกาะกันไปดีกว่า
พวกปิ๊กลอล่าพร้อมแล้วหรือยังอ่ะ
พร้อมแล้วนะ
ลอล่าก็พร้อมแล้วเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวพี่เอกปิดท้ายให้ไม่ต้องกลัว
เร็วเข้าตามมานะตามมา
ลอล่าไปไหนแล้วพี่ฝน
ลอล่าอยู่ข้างหลังนี่เอง
นั่นไงขับตามไปแล้วนั่นไง
มาเร็วเข้าวู้ฮู้
ลอล่าเบาๆหน่อย
นี่เราเข้ามาในอุโมงค์แล้วแถมตอนนี้นะ speed ของพวกเราเร็วมากเลยนะขอบอก
พี่เอกลอล่าไปไหนอ่ะ
ลอล่าอยู่ข้างหลังนี้นะคะ
ใช่ลอล่าตามหลังมาเขายังไม่ค่อยกล้าเร่งความเร็วอ่ะ
เร่งความเร็วมาเลยลอล่าเดี๋ยวพวกเรารอแถวนี้เองนะเนี่ย
จะดีเหรอพี่ฝน
<laughs> ไปแล้ว
อ้าวลอล่าไปแล้วฉันต้องตามไปหาลอล่าก่อน
เร็วเข้าปุ๊กปิ๊กเราจะต้องไปช่วยลอล่าของพวกเราก่อนนะ
เกิดอะไรขึ้นนะ
เส้นทางแถวนี้ยาวไกลมากเลย
อ้าวลอล่าหยุดซะแล้ว
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าพวกเราค่อยๆไปแล้วก็ดูซิว่าเส้นทางข้างหน้าต่อหลังจากเนี้ยนะจะเป็นยังไงบ้างอะนะ
มาแล้วพี่ฝน
โอ้ดูสิเส้นทางที่ไปยังอะไรนะ
นะอุโมงค์กาลเวลาเหรอ
อุโมงค์กาลเวลา
พี่ฝนเห็นลอล่าเปล่าอะ
ลอล่าอยู่ข้างหลัง
ลอล่าอยู่ข้างหลังเลยเหรอ
ใช่แล้วโอ้โห
โอ้โห
กำลังแซงหน้าไปแล้วทุกคน
ระวังนะเร็วเกินไปเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุรีบตามไปเร็วเข้า
พวกเราจะต้องรีบตามไปข้างหน้าจะเป็นยังไงอีกหรือเปล่าหนอ
ไปเลย
วู้ฮู้
โอ้ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแล้วเนี่ย
ดูเหมือนว่าโอ้เดี๋ยวก่อน มีเส้นทางสีสายลุงด้วยเหรอเนี่ย
อันนั้นประตูมิติที่ไหนเนี่ย
สวยมากเลยอะ
พี่ฝน
ว่าไงเหรอ
โอ้ลายตา
โอ้ค่อนข้างลายตาแต่แบบว่าพี่ฝนชอบมากเลยเพราะว่าเป็นสีสายลุงนั่นเอง
ตอนนี้ฉันงงไปหมดแล้วอะ
ไม่เป็นไรพวกปิ๊กเดี๋ยวฉันจะนำทางทุกคนไปยังที่ปลอดภัย
ตอนนี้แมวมึนแมวมึน
ฮะแมวมึนเหรอ
มึนหัวมากเลยมันขึ้นลงขึ้นลงวนๆ
ไม่เป็นไรพวกปิ๊กนี่ไงข้างหน้าเส้นทางยาวไกลอีกนิดเดียวสงสัยเราจะสามารถออกไปจากที่นี่ได้แล้วเหรอมั้ง
แย่แล้วเหมือนรถลอล่าจะเกิดปัญหาพี่ฝน
คือว่าลอล่าขับรถเร็วมากเลยนะคะแล้วมันก็หยุดไม่ได้อะค่ะทำยังไงดี
รีบตามลงไปช่วยลอล่ากันเร็วทุกคน
<laughs> โอ้เดี๋ยวนะใจเย็นนะพี่เอกเดี๋ยวพี่ฝนจะขับตามลอร่าของพวกเราไปเองนะ
ลอล่ารอก่อน
ทุกคนครับจอยคิดว่าลอล่าเขาไม่มีรถแล้วอะตอนเนี้ย
นี่นายมาด้วยเหรอจอร์จ
ฉันมาตลอดเวลาแล้วพวกเป๊ก
อ้าวเหรอไหนลอล่าอ้าวลอล่ารถลอล่าไปไหนอะ
ลอล่ารถหายไปแล้วแต่ว่ายังขับได้อยู่นะคะ
หมายความว่ารถมันลอยไปข้างหน้าแต่ลอล่าวิ่งมาด้วยตัวเองเหรอ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ทำไงกันดีอะพี่ฝน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝนจะขับชะลอแล้วก็คอยตามติดเพื่อนของพวกเราเอง
ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวฉันจะตามไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ
โอ้มาดูอะไรนี่เร็ว
โอ้พี่ฝนนี่งงมากเลยวงวงวนวนอะไรเนี่ย
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะปุ๊กปิ๊กน่าจะเป็นเส้นทางของลาวาหรือเปล่า
โอ้ยช่วยด้วย
ใจเย็นๆก่อนฉันกำลังขับรถไปตามหาลอล่าของพวกเราแล้วก็ช่วยชีวิตเขาไว้
นี่พี่เอกเจอลอล่าแล้วพี่ฝน
โอ้โห เขาขับไปได้ยังไงอะทุกคน
ไม่มีรถแล้วลอยไปเฉยๆเลย
ลอยไปแบบสวยๆดูสินั่นน่ะ
โอ้โหพอยเท้าอีกต่างหาก
สวยมากเลยนะลอล่าของเราเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฮึบจึบ แซงไปแล้ว
พี่ฝนช่วยกันไว้ก่อนเดี๋ยวทะลุไปข้างหน้า
ไม่เป็นไรค่ะลอล่าสามารถไปได้ด้วยตัวเอง
ไปได้ด้วยตัวเองเหรอ
ใช่แล้วไม่ต้องมีอะไรเลยเนี่ยขับไปเรื่อยๆ
โอ้โหสุดยอดไปเลยนะรถของลอล่าเป็นรถล่องหนไปซะแล้ว
ถูกต้องเลยปุ๊กปิ๊กรถลอล่าล่องหนไปแล้วล่ะทุกคน
อ้าวแล้วทำไงต่อล่ะเขาเนี่ย
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ไปเรื่อยๆเส้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล
เนี่ยพี่เอกช่วยดันอยู่เนี่ย
โอ้เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยนั่นไงพี่ฝนเจอลาวาแล้ว
เฮ้ยข้างหน้านั้นน่ะเรากำลังเข้าไปในปล่องภูเขาไฟ
จริงเหรอ
นี่ไง
เฮ้ยจริงด้วย
โอ้โห
โหยาวไกลมากเลยทุกคน โหแถมร้อนมากเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวฉันอยู่ข้างหลังให้เองไม่ต้องกลัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยๆไปเรื่อยๆ
ลอล่าร้อนเปล่าขึ้นมานั่งก่อนไหม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มีเส้นทางอุโมงค์สีใสลงอีกแล้ว
โอ้โหแมวมึน
แมวมึนอีกแล้วเหรอปุ๊กปิ๊ก
มันเวียนหัวไงมันขึ้นมาเป็นสีว้า
ว้าวสีสวยมากเลยแถมข้างหน้ามีเส้นทางของลาวาอีกแล้วทุกคน
นี่เราอยู่ในปากปล่องลาวาอีกแล้วพี่ฝน
ใช่แล้วตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปในภูเขาไฟ
ลอล่าจ๋านั่งรถเข็นกับฉันไหม
ไม่เป็นไรลอล่าขับไปได้ด้วยตัวเองจ้ะปุ๊กปิ๊ก
อีกนิดนึงก็ถึงแล้วนะทุกคน
จริงเหรอ
ฉันรู้สึกว่าจะถึงแล้ว
พี่ฝนครับพี่เอกครับปุ๊กปิ๊กแล้วก็ลอล่าตอนนี้จอร์จเหมือนกับว่าจะได้กลิ่นอากาศสดชื่นข้างนอกแล้วนะครับ
ใช่แล้วฉันได้กลิ่นอากาศด้านนอกรอยปะทะเข้ามาจากข้างหน้านั่นเอง
แสดงว่าด้านหน้าใกล้จะถึงแล้วใช่หรือเปล่า
น่าจะใช่นะแต่พี่เอกไม่ได้กลิ่นอะไรเลย
พี่ฝนก็กำลังมึนอยู่เหมือนกันนั่นลมตีหน้าสั่นเลยตอนนี้
ถึงแล้วอีกนิดเดียว
ถึงแล้วเหรอ
นั่นไง
ถึงแล้วจริงๆเหรอ
ไหนตามไปดูดีกว่า
โอ้เราจะต้องรีบไปกันดีกว่าหมอนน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 น
รอพี่เอกด้วยปุ๊กปิ๊ก
ไหนอะฉันยังไม่เห็นทางออกเลย
ตามมานะตามมาฉันว่าหักอีก 2-3 โค้งก็ถึงแล้ว
จริงเหรอ
นี่ไง
โอ้นี่ฉันกำลังตามไปนะตามไปเหมือนกัน
มาแข่งกันดีกว่าปุ๊กปิ๊ก
หมอนมันหมอนี่เลยโอ้โอ้มีเส้นทางออกไปไหนก็ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้นี้อ่ะ
ถึงแล้ว
ตึงโอ้โหถึงแล้วทุกคน
นี่ไงพี่เอกชนะเห็นเปล่า
โอ้พี่เอกชนะแล้วเก่งมากเลย ว้าวที่นี่เป็นเหมือนกับสนามให้พวกเราเล่นเลยนะเนี่ย
มีสนามเด็กเล่นแล้วก็มีบ้านหนึ่งหลัง
โอ้แสดงว่าเขาจะต้องให้เราอยู่อาศัยที่นี่อย่างมีความสุขแน่นอนแหละ
ดีกว่าเมื่อกี้นะมันร้อน
ใช่แล้วโหพอเข้ามาข้างในมีสนามเด็กเล่นมีชิงช้าแถมมีอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
อันนั้นห่วงยางเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ห่วงยางตรงนี้เอาไว้นั่งหรือเปล่า
มาทางนี้ดีกว่าลอล่า
เดี๋ยวลอล่าจะตามปุ๊กปิ๊กไปเล่นด้วยนะคะ
ทำไมชิงช้านั่งไม่ได้พี่ฝน
อ๋อชิงช้านั่งไม่ได้
นั่งไม่ได้ก็ไปเล่นอย่างอื่นกันดิ
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเล่นอย่างอื่นกันต่อก็แล้วกันโอ้วันนี้หนุกมากเลยนะเนี่ยมีลอล่ามาเล่นด้วยอ่ะทุกคน
ใช่แล้วนะเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราทั้ง4คนด้วยนะ
วันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย